ไทยรวมประชาชาติไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ร้อยบาท เราใช้ Wi-Fi สาธารณะ เอ้ามี Wi-Fi ใช้อ่ะใช้นี้ไปโอนเงินให้เพื่อนหรือ เราไปผูกกับบัตรเครดิต ใครที่แบบไม่ว่าการท่องอินเทอร์เน็ตของเรา มันมีทั้งด้านบวกและด้านลบ คุณนักเรียนขอบคุณอาจารย์ครับ